านไหมค่ะมะขามหวานเยอะนะคะวันนี้ก็ คนไม่เยอะดีๆนะคะมากับลูก ของกินเยอะแยะเลยนะคะของกินเยอะแยะ <coughs> นะคะด้านหลังเห็นไหมคะ โอ้ของเยอะมากเลยค่ะของเยอะมากค่ะวันนี้วันแรกนะคะวันแรกของ งานไหมประจำประเพณีขอนแก่นนะคะก็พากันมาเที่ยวกันเนาะ มีทุกอย่างนะคะในงานไหมนะคะ ในงานไหมนู้ข้างในนะคะ นี่คำแปงก็อยู่ร้านเก็บโทรศัพท์ค่ะก็ได้ เก็บโทรศัพท์ใหม่นะคะอยู่ที่นี่ถูกชายแล้วก็ คุณพี่ทองใบแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ใครเนี่ย ดาราประจำช่องเด็กหญิง เด็กหญิงไหมหรือว่านางสาวแซ่บ นกกระทา ไปเราเดินก่อน ดูเสื้อผ้าค่ะ อันนี้งานไหมนะคะงานไหมประจำประเพณีของสวัสดีค่ะ
ไม่มันสภาพดีอยู่ดอก
อะไร
มอหนูไม่เอาอันนี้ก็ได้หนูไม่
ของกินเยอะแยะนะเบิ้งค่ะ ของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ เรียบหมูกินยังไง นะคะพี่ชิงมาตอนค่ำๆหน่อยก็จะดีเนาะเพราะว่าจะได้ไม่คนก็ส่วนมากคนจะชอบมาตอนเช้า <laughs> นางสาวภาวินีใช่ไหม เบิ้งค่ะมะขามหวานหลายๆดูมะขามหวานค่ะ โอ้ยอยากกินมะขามหวานน้องเมย นี่อันนี้มันจะเย็นทำไมเราห้องเขาบอกเขาไปแทรกด้วยทำอย่างนี้ เขาไปอย่างนั้น ยังไม่เปลี่ยนอันนั้นลูกสาวนะคะยังไม่เปลี่ยน นี่ค่ะได้แล้วแล้วก็ได้ขาตั้งกล้องไหนขาตั้งกล้องแม่อยู่ไหน ขาตั้งกล้องอันละ40 บาทถือว่าพอซื้อนะคะอันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนอันนั้นลูกสาวนะคะยังไม่เปลี่ยน นี่ค่ะได้แล้วแล้วก็ได้ขาตั้งกล้องไหนขาตั้งกล้องแม่อยู่ไหน ขาตั้งกล้องอันละ40 บาทถือว่าพอซื้อนะคะอันนี้ก็ชายแล้วก็ คุณพี่ทองใบแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ใครเนี่ย ดาราประจำช่องเด็กหญิง เด็กหญิงไหมหรือว่านางสาว โอ้ของเยอะมากเลยค่ะของเยอะมากค่ะวันนี้วันแรกนะคะวันแรกของ งานไหมประจำประเพณีขอนแก่นนะคะก็พากันมาเที่ยวกันเนาะ ของกินเยอะแยะนะเบิ้งค่ะ ของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ เรียบหมูกินยังไง นะคะพี่ชิงเอาไปทำไม นี่ค่ะอันนี้ก็ ดูนะคะ เห็นไหมคะนี่ วันนี้คำแปงพามาเที่ยวชมนะคะชายแล้วก็ คุณพี่ทองใบแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ใครเนี่ย ดาราประจำช่องเด็กหญิง เด็กหญิงไหมหรือว่านางสาวมาตอนค่ำๆหน่อยก็จะดีเนาะเพราะว่าจะได้ไม่คนก็ส่วนมากคนจะชอบมาตอนชายแล้วก็ คุณพี่ทองใบแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ใครเนี่ย ดาราประจำช่องเด็กหญิง เด็กหญิงไหมหรือว่านางสาวสวัสดีค่ะวันนี้คำเปงก็ EP 2นะคะพามาเที่ยว งานไหมค่ะมะขามหวานเยอะนะคะวันนี้ก็ คนไม่เยอะดีๆนะคะมากับลูก โอ้ของเยอะมากเลยค่ะของเยอะมากค่ะวันนี้วันแรกนะคะวันแรกของ งานไหมประจำประเพณีขอนแก่นนะคะก็พากันมาเที่ยวกันเนาะ โอ้ของเยอะมากเลยค่ะของเยอะมากค่ะวันนี้วันแรกนะคะวันแรกของ งานไหมประจำประเพณีขอนแก่นนะคะก็พากันมาเที่ยวกันเนาะก็อยู่ในร้านเคสโทรศัพท์นะคะอยู่ด้านหลังในงานไหมนะคะเราก็จะเข้าไปชมกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวคำแปงก็จะเปลี่ยนหน้ากากก่อนเนาะเพราะว่าหน้ากระจกแตกที่นี่ก็ถูกหน่อยอะไร ไปเจอกันใหม่ฮะ เสร็จแล้วเหรออ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คำแปงก็ EP 2นะคะพามาเที่ยว งานไหมค่ะมะขามหวานเยอะนะคะวันนี้ก็ คนไม่เยอะดีๆนะคะมากับลูกของกินเยอะแยะนะเบิ่งค่ะ ของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ เรียบหมูกินนะคะ พี่จริงมากเนาะ ก็ไม่แพงนะคะ2 ชิ้น 100ก็ลองดูนะคะใน งานประจำของกินเยอะแยะนะเบิ่งค่ะ ของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ เรียบหมูกินนะคะพี่จริง โอ้ของเยอะมากเลยค่ะของเยอะมากค่ะวันนี้วันแรกนะคะวันแรกของ งานไหมประจำประเพณีขอนแก่นนะคะก็พากันมาเที่ยวกันเนาะเอา <laughs> นางสาวภาวินีใช่ไหม เบิ่งค่ะมะขามหวานหลายๆดูมะขามหวานค่ะ โอ้ยอยากกินมะขามหวานน้องเมย นี่อันนี้มันจะกลางคืนนะคะเราก็จะไม่ร้อนด้วยนะคะ ดูค่ะ ได้ของนะคะถูกจังเลยนะคะนี่ขาตั้งกล้อง อันนี้ขาตั้งกล้องเวลาเราไปไลฟ์สดเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้คำแปงก็ EP 2นะคะพามาเที่ยว งานไหมค่ะมะขามหวานเยอะนะคะวันนี้ก็ คนไม่เยอะดีๆนะคะมากับลูกก็อยู่ในร้านเคสโทรศัพท์นะคะ อยู่ด้านหลังในงานไหมนะคะเราก็จะเข้าไปชมกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวคำแปงก็จะเปลี่ยนหน้ากากก่อนเนาะเพราะว่าหน้ากระจกแต่นี้ขอนแก่นเนาะงานไหมก็จะของถูกหน่อยนะคะวันนี้คำแปงก็ได้แล้วของไหนน้องเมยได้ไหน น้องเมยได้ไหนไหนน้องเมยน้องเมยยกขึ้นซิน้องเมยได้ไหน เราเปลี่ยนยังกลางคืนนะคะเราก็จะไม่ร้อนด้วยนะคะ ดูค่ะ ได้ของนะคะถูกจังเลยนะคะนี่ขาตั้งกล้อง อันนี้ขาตั้งกล้องเวลาเราไปไลฟ์สดเนาะชายแล้วก็ คุณพี่ทองใบแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ใครเนี่ย ดาราประจำช่องเด็กหญิง เด็กหญิงไหมหรือว่านางสาวของกินเยอะแยะนะเบิ่งค่ะ ของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ เรียบหมูกินนะคะพี่จริง โอ้ยน้องเมยเอ้ยไปหาของกินก่อนมาค่ะว่าน้องเมยอยากอะไร
เดี๋ยวยังเดิน
ถามกินอย่างเดียวนะคะมางานไหมนะคะน้องเมยอยากกินของกินมากเนาะ ก็ไม่แพงนะคะ2 ชิ้น 100ก็ลองดูนะคะใน งานประจำ ของชิมเยอะแยะเลยนะคะของชิมเยอะแยะ <coughs> นะคะด้านหลังเห็นไหมคะประเพณีขอนแก่นเนาะงานใหม่ก็เจ้าของถูกหน่อยนะคะวันนี้คำแปงก็ได้แล้วสองไหนน้องมวยได้ไหน น้องมวยได้ไหนไหนน้องมวยน้องมวยยกขึ้นซิน้องมวยได้ไหน เอาเปลี่ยนยังแซ่บ นกกระทา ไปเราเดินก่อน ดูเสื้อผ้าค่ะ อันนี้งานไหมนะคะงานไหมประจำประเพณีขอนแก่นที่นี่ก็ถูกหน่อยอะไร ไปเจอกันไหมฮะ เสร็จแล้วเหรออ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะไปเจอกันใหม่ที่หน้าค่ะก็อยู่ในร้านเคสโทรศัพท์นะคะอยู่ด้านหลังในงานไหมนะคะเราก็จะเข้าไปชมกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวคำแปงก็จะเปลี่ยนหน้ากากก่อนเนาะเพราะว่าหน้ากระจกแตกโอ้ยน้องเมยเอ้ยไปหาของกินก่อนมาค่ะว่าน้องเมยอยากอะไร
เดี๋ยวยังเดิน
ถามกินอย่างเดียวนะคะมางานไหมนะคะน้องเมยอยากกินของกิน ของกินเยอะแยะเลยนะคะของกินเยอะแยะ นะคะด้านหลังเห็นไหมคะมาตอนค่ำๆหน่อยก็จะดีเนาะเพราะว่าจะได้ไม่คนก็ส่วนมากคนจะชอบมาตอน มากเนาะ ก็ไม่แพงนะคะ2 ชิ้น 100ก็ลองดูนะคะใน งานประจำประเภท นกกระทา ไปเราเดินก่อน ดูเสื้อผ้าค่ะ อันนี้งานไหมนะคะงานไหมประจำประเพณีของชายแล้วก็ คุณพี่ทองใบแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ใครเนี่ย ดาราประจำช่องเด็กหญิง เด็กหญิงไหมหรือว่านางสาวเย็นทำไมเราห้องเขาบอกเขาไปแทรกด้วยทำยังไง เขาไปอย่างนั้น ของกินเยอะแยะเลยนะคะของกินเยอะแยะ นะคะด้านหลังเห็นไหมคะมีทุกอย่างนะคะในงานไหมนะคะ ในงานไหมนู้ข้างในนะคะ นี่คำแปงก็อยู่ร้านเคสโทรศัพท์นะคะก็ได้ เคสโทรศัพท์ใหม่นะคะอยู่ที่นี่ถูกมากยังไม่เปลี่ยนอันนั้นลูกสาวนะคะยังไม่เปลี่ยน นี่ค่ะได้แล้วแล้วก็ได้ขาตั้งกล้องไหนขาตั้งกล้องแม่อยู่ไหน ขาตั้งกล้องอะไร40 บาทถือว่าพอซื้อนะคะอันนี้ก็อยู่ในร้านเคสโทรศัพท์นะคะอยู่ด้านหลังในงานไหมนะคะเราก็จะเข้าไปชมกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวคำแปงก็จะเปลี่ยนหน้ากากก่อนเนาะเพราะว่าหน้ากระจกแตกแซ่บ นกกระทา ไปเราเดินก่อน ดูเสื้อผ้าค่ะ อันนี้งานไหมนะคะงานไหมประจำประเพณีของสวัสดีค่ะวันนี้คำแปงก็ EP 2นะคะพามาเที่ยว งานไหมค่ะมะขามหวานเยอะนะคะวันนี้ก็ คนไม่เยอะดีๆนะคะมากับลูกก็อยู่ในร้านเคสโทรศัพท์นะคะอยู่ด้านหลังในงานไหมนะคะเราก็จะเข้าไปชมกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวคำแปงก็จะเปลี่ยนหน้ากากก่อนเนาะเพราะว่าหน้ากระจกแต่ของกินเยอะแยะนะเบิ้งค่ะ ของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ เกือบหมูกินเลย นะคะนี่จริงยังไม่เปลี่ยนอันนั้นลูกสาวนะคะยังไม่เปลี่ยน นี่ค่ะได้แล้วแล้วก็ได้ขาตั้งกล้องไหนขาตั้งกล้องแม่อยู่ไหน ขาตั้งกล้องอันละ40 บาทถือว่าพอซื้อนะคะอันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนอันนั้นลูกสาวนะคะยังไม่เปลี่ยน นี่ค่ะได้แล้วแล้วก็ได้ขาตั้งกล้องไหนขาตั้งกล้องแม่อยู่ไหน ขาตั้งกล้องอันละ40 บาทถือว่าพอซื้อนะคะอันนี้ประเพณีขอนแก่นน้องงานใหม่ก็เจ้าของถูกหน่อยนะคะวันนี้คำเป็นก็ได้แล้วของไหนน้องมวยได้ไหน น้องมวยได้ไหนไหนน้องมวยน้องมวยยกขึ้นซิน้องมวยได้ไหน เอาเปลี่ยนยัง โอ้ของเยอะมากเลยค่ะของเยอะมากค่ะวันนี้วันแรกนะคะวันแรกของ งานไหมประจำประเพณีขอนแก่นนะคะก็พากันมาเที่ยวกันเนาะ เอา <laughs>